สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ ตอนนี้สองแม่ลูกนะคะกลับมาจากน้ำมูลแล้วนะคะ วันนี้สองแม่ลูกไปอยู่ป่ากันนะคะ กลับมาแล้ว พากันเล่นสปาโคลนกันมาเต็มตัวเลย นะคะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเจอข้าวโพดนะคะเดี๋ยวจะมาเจอข้าวโพดเพื่อดูเด็กน้อยจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ได้ไปเป็นเด็กป่านะวันนี้ แต่ว่าแม่ดาวไม่ได้ไปด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่า พ่อพลพาส่งแม่ลูกไปอยู่ไหน กลับมาก็ไม่เจอแล้วนะ นี่มาแล้ว ได้สปาโคลนกันมาทั้งสองแม่ลูกเลย สงสัยจะได้ผ่อนคลายมากเลยวันนี้ได้ไปอยู่ป่าน้ำมูลมาทั้งวันเลยนะคะ เพิ่งกลับมา แม่ดาวก็ไปตัดข้าวโพดนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้ มาแล้วว่าเด็กน้อยมาถึงเจอข้าวโพดจะเป็นยังไงนะคะ โอ้สปาโคลนกันมาเต็มที่เลยนะสองแม่ลูกนะ โอ้ เต็มที่เลยนะ เออโอ้ ไปสปาโคลนกันมาค่ะดูสภาพ ร่างกาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหรวดเร็วรวดเร็วมาก เร็วมากมาเจอข้าวโพด โอ้ยพากันไปไหนมา กันไปป่ามาเหรอโอ้ ดูสภาพ โอ้คุณแม่อู้คุณแม่หอบหนีลูกชายเอ้ยมีเยอะอยู่คุณแม่ มีเยอะอยู่ เต็มเลยนู่นน่ะข้าวโพดน่ะ มีการหอบหนีลูกชายอีกนะ โอ้มีเยอะมีเยอะครับ โอ้ เต่าอ้วนของเราไปป่ามากลับมามาเจอข้าวโพดนะนี่ โอ้แม่เอาของหนูไปหมดเหรอ โอ้แม่เอาของหนูไปหมดเลย มีเยอะลูกมีเยอะนู่นไงเต็มเลยข้าวโพด เพราะว่าแม่ดาไปตัดข้าวโพดมาก็ไม่เห็นสองแม่ลูกแล้วนะคะ ก็เห็นตอนกลับมาโอ้โหไปสปาโคลนกันมาเพราะว่าอากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนครับกลับมาเจอของโปรด อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้โหเจอของโปรดอร่อยไหม มีการหอบหนีลูกด้วยนะคุณแม่นะ ไปสปาโคลนมาเพราะว่าอากาศร้อนค่ะร้อนมากจริงๆเลย ร้อนมากจริงๆเลย ถูกใจมาก ตาอ้วนถูกใจของโปรดมาก อร่อยไหม โอ้ อร่อยไหมครับ เออ ได้กินสับปะรดของแม่พัดซื้อให้นะ โอ้ ของโปรดผมเลย คุณแม่ก็ไม่รู้อะไรส่งเสียงยังไงเนี่ยคุณแม่นี่ฮะ ก็ไปด้วยกันกับลูกชายมานี่เอง สปาโคลนมาซะจนแบบเต็มที่เลยนะ ต้องให้กินทีละนิดนะคะ ถ้ากินเยอะเดี๋ยวเหยียบทิ้ง ต้องให้กินอย่างนี้นะคะ โอ้ ต้องหักฝักกินก่อน อร่อยไหม ตาอ้วนอร่อยไหม โอ้ อ้าว ไปไหนล่ะทีนี้ ไปไหนล่ะ จะไปหาพี่งามเหรอ ฮะ ถอยเลยไปหาพี่งามไม่ได้
ถอยถอย
ดูดู ถ้า ถ้าไม่ได้ใส่โซ่ให้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สำรวจ สำรวจไปทั่ว สำรวจแล้ว เอา เอา ไม่รู้จะสำรวจไปไหนนะ เอาขวด ขวด ขวด มาเด้อ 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 อันท้ายมาเด้อ เด็ก เด็กสำรวจนะ ถ้าไม่ใส่โซ่ให้ก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ คุณแม่ไม่สนใจ ว่าคุณแม่ถูกใจในสิ่งนี้มาก <laughs> ข้าวโพด ไปอยู่ป่ามาเย็นสบายไหมคุณแม่ โอ้สงสัยจะเล่นทรายมาซะเต็มที่เลยเนาะนี่เนาะ มันร้อนใช่ไหมวันนี้อากาศร้อนมาก ตาอ้วนถ้าปล่อยโซ่ไม่ได้นะ สำรวจอย่างเงี้ยสำรวจไปได้อะไรมานั่นน่ะ โอ้ได้อ้อยมาค่ะ ได้อ้อยมา คุณแม่ก็ทานอย่างอร่อยเลยนะ คุณแม่นะ ดินเข้าตาหรือเปล่านี่ฮะ ฮะคุณแม่ดินเข้าตาหรือเปล่านี่ทำไมน้ำตาไหลเยิ้มเทะ ร้อนค่ะเลยต้องสปาโคลนมาแบบนี้ ทรายนะคะเนี่ยน่าจะเป็นดินทราย วันนี้ก็อากาศร้อนจริงๆ อะไรคุณแม่ส่งเสียง ได้ทานข้าวโพดยังอร่อยเลยนะครับ ของโปรดของผมครับผมชอบมากเลย อร่อยมากเลยครับ จะหาฝักกินก่อน กินฝักก่อนเลย เอ้ย อร่อยไหม วาเลนไทน์อร่อยไหมครับ โอ้ยอร่อยจังเลย จะหาฝักกินก่อน ต้นไหนมีฝักก็จะหักฝักกินก่อน ชอบมากเลยนะคะตาอ้วน ได้กินข้าวโพด สดๆ กรอบๆครับ คุณแม่ คุณแม่ก็อร่อยมากมาย ให้คุณแม่อร่อยมากมาย โอ้ กินแบบหันตูดให้ลูกชายเลยนะ ไม่ได้สนใจ <laughs> เมื่อกี้ก็แย่งลูกชายหนีมาเออ เจอของโปรดนะสิคุณแม่ ก็กราบขอบพระคุณแม่พัดนะคะ ที่เมตตาสั่งซื้อต้นข้าวโพดนะคะ อนุโมทนาสาธุแม่พัดเลยนะคะ นี่ต้นข้าวโพดนะคะ ได้กินหลายวันเลยนะคะ ใหม่ๆสดๆนะคะ ได้กินหลายวันเลยนะคะ ก็สลับกันกับ สับปะรดนะคะ หญ้าไม่มีนะคะ แม่จ๋าหญ้าไม่มีแล้วนะคะหญ้าไม่มีเลย กินสับปะรดหมดก็เอ้ยกินข้าวโพดหมดก็คงจะ ต่อด้วยสับปะรดนะคะหญ้าไปหาซื้อไม่มีเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็กราบขอบพระคุณแม่พัดนะคะแม่พระของน้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งนะคะที่เมตตา ซื้อต้นข้าวโพดให้นะคะ ขอให้ผลบุญนี้ย้อนกลับหาคุณแม่เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุจ้า คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ